สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับก็เป็นประเด็นดราม่าประเด็นร้อนนะครับที่ยังถกเถียงกันอยู่นะครับในการที่ฟุตบอลบ้านเราเนี่ยลงสนามไปในนัดชิงชนะเลิศFA คัพนะครับก็ต้องบอกว่ามีเรื่องที่หลายฝ่ายเนี่ยจับมาพูดคุยกันนะครับนั่นคือกรณีของจุดโทษนั่นเองวันนี้เดี๋ยวมาลองดูมุมมองนะครับของอดีตนักกีฬาทีมแบงคอกเขามองอย่างไรนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้รวมไปถึงวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยนะครับมาแข่งกับทางด้านของเยอรมันวันนี้มีบทสัมภาษณ์เปิดเผยความรู้สึกสักหน่อยนะครับว่า3สนามมาที่ผ่านมาเนี่ยผลงานปีนี้ต้องยอมรับนะไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องลองไปฟังจากปากของเจ้าตัวและก็ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของโค้ชด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแหมโดนกระหน่ำกันเยอะพอสมควรอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนนะครับก็คือตำนานแข้งเทพนะฮะหรือว่าตำนานของแบงคอกเนี่ยก็เป็นอดีตผู้เล่นนะครับสรวัตรเดชมิตรนะครับหรือว่าเจ้าแคมป์นั่นเองนะครับก็เปิดเผยในจังหวะที่ทางด้านของแบงคอกเนี่ยไม่ควรจะได้จุดโทษนะครับขณะที่แฟนบอลก็มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับอดีตนักเตะทรูแบงคอกแสดงความเห็นถึงจุดโทษที่ทางด้านของแบงคอกได้เนี่ยนะครับก็โดยมองว่าลูกนั้นไม่น่าเป็นจุดโทษซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่โดนนำไปก่อนนะครับกาญจนบุรีเขานำไปก่อนนะ 1-0 นะครับในนาทีที่ 65 ก็มงสุดสวยเลยนะ ปีแรสมงเข้าไปนะครับแล้วก็นาทีที่ 71 แข้งเทพได้จุดโทษจากอามาดูซูคูน่านะครับซึ่งล้มลงไปนะครับจากการโดนสไลด์เข้ามาด้านหลังแล้วเหมือนกับว่าผู้ตัดสินจะมองว่ามีการขัดขาหรือว่าขัดขวางการทำประตูนั่นเองนะครับเลยเป็นทางผู้ตัดสินเนี่ยนะครับชี้ขาดไปเลยคุณเจรศักดิ์กุมไทยส่งเนี่ยบอกว่าฟาวล์นะครับและเป็นเหลืองที่2เป็นใบแดงพร้อมกับจุดโทษและก็เป็นวันเดอร์หลุยที่ซัดตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 76 จากนั้นเกมก็ยืดเยื้อยาวเหยียดนะครับแล้วก็ไปจบเอาที่จุดโทษนะครับและเป็นแบงคอกแม่นกว่าเอาชนะไป 5-2 นะในผลการโดนจุดโทษรวมกับการทำประตูด้วยนะครับจริงๆแล้วจุดโทษเนี่ย 4-1 นะแม่นกว่าอย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกเลยว่าข้อความที่อดีตนักเตะสรวัตรเดชมิตรโพสต์ไปเขาบอกว่าผมรักสโมสรนี้มากนะครับยินดีกับแชมป์แต่อยากรู้จุดโทษที่ BU ได้เนี่ยควรได้ไหมอ่ะแฮชแท็กคิดเห็นหลากหลายแต่สำหรับผมไม่ควรได้นะแล้วก็มีผู้มาคอมเมนต์เห็นด้วยไม่ควรได้จุดโทษแต่ก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะอ่ะแต่คนแรกนี่บอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินว่าแคมป์ เพราะว่าถ้าไม่สไลด์เข้าไป ซูกูน่าเนี่ยก็อาจจะยิงเข้าก็ได้อ่ะก็มองได้นะครับก่อนที่สรวัตรเดชมิตรเนี่ยจะมาตอบว่านี่คือสิ่งที่พี่คิดผมเลยอยากจะรู้ว่าสิ่งที่กองหน้าทำคืออะไรเช่นถ้าจะทำประตูเนี่ยในจังหวะเดียวเลยเนี่ยผมมองว่าไม่ฟาวล์แต่ถ้าเขาพยายามจะทำมากกว่าทำประตูในจังหวะเดียวอาทิเช่นแต่งบอลเข้าไปทำประตูผมขออนุญาตนะครับพี่ผมก็ยังไม่เห็นในจังหวะฟาวล์นั้นเลยซึ่งต้องบอกนะครับสำหรับสรวัตรเดชมิตรเนี่ยยอดกองกลางเชิงสูงเนี่ยเคยค้าแข่งกับ True Bangkok ยาวนานนะตั้งแต่ปี 57 ถึง 64 นะครับ7 ปีนะติดทีมชาติไทยต่อเนื่องและก็อยู่ในชุดแชมป์อาเซียนคัพ 2022 หรือในครั้งล่าสุดอีกด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือข่าวของวงการฟุตบอลนะช่วงนี้บอลไทยมันกำลังจะจบไล่จบหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมาสรุปกันเลยนะว่าแชมป์ทางด้านของแชมป์ FA คัพนะฮะที่จะได้ไปเพลย์ออฟหรือว่าจะได้เข้าสู่การแข่งขันใน ACL2 เนี่ยก็ว่ากันไปเนาะในขณะที่แชมป์ลีกคัพก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแล้วก็มาสรุปภาพรวมกันว่าบอลไทยปีนี้จบลงแบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะมาต่อกันที่วอลเลย์บอลกันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกว่าค่อนข้างผิดหวังแล้วก็เซ็งกันไปเป็นแถบๆเลยนะครับเพราะว่าสาวไทยเนี่ยลุ้นไม่ขึ้นเลยนะแพ้เยอรมันไป 3-0 ส่งท้าย VNL รอบแรกหล่นไปที่ 14 ของโลกอันดับหล่นวูบนะครับโอ้โหหล่นวูบนะการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบแรกเนี่ยสัปดาห์ที่ 3 กลุ่ม 5 นัดสุดท้ายนะสนามแข่งขันฮ่องกงโคลิเซียมนะครับก็ต้องบอกว่าตีกันที่ฮ่องกงนะครับช่วงบ่ายวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาสาวไทยทีมอันดับ 13 ของโลกและรั้งอันดับ 12 ของตารางมี 7 คะแนนจากการชนะ 3 แพ้ 8 พบกับเยอรมันอันดับ 12 ของโลกจริงๆเราควรจะต้องชนะอะไรพวกนี้นะ นะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากเจอกันมาอีกหลายครั้งเนี่ยที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยเยอรมันก็โดนไทยชนะไป 3-1 เซตนะในเวิลด์กรังด์ปรีรอบแรกที่ฮ่องกงนะครับหลังจากนั้นมาอีกหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่เราเจอกันแต่การแข่งขันเนชั่นลีกเนี่ยครั้งแรกในปี 2018 ก็ไทยพ่ายเยอรมันไป 2-3 เซตในปี 2019 ไทยชนะเยอรมัน 3-0 นะฮะไทยชนะ 3-1 แล้วก็ปี 2022 ซึ่งเป็นปีที่สาวไทยได้เข้าไปแข่งขันรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกนะฮะทั้ง 2 ทีมไม่ได้เจอกันนะฮะล่าสุดปี 2023 เยอรมันเอาชนะไทยไปได้ 3-1 ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่านี่แหละครับมานัดนี้ก็โดนไปอีก 3 นะครับโอ้เป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยเหลือเกินนะครับซึ่งจากการเจอกันวันนี้เนี่ยไทยก็ส่งชุดแรกก็มีพิมพิชยากกรำชัชชุออนอัชราพรทัดดาวนะครับกัปตันทีมหัตถยาบำรุงสุขพรพันธ์เกิดปาดปียนุชแป้นน้อยนะครับในขณะที่เยอรมันนี่ก็มาแบบจัดเต็มเลยนะครับเอาตัวใหญ่ๆสูงๆนะครับมีความแข็งแกร่งเยอะก็เลยเอาชนะไทยไปได้ 3-0 เสร็จแล้วขาดด้วยดี 25-17 25-21 25-20 นะครับโดยนัดนี้เนี่ยชัชชุออนทำ13 แต้มวิมลรัตน์6พิมพิชยา 5 อัชราพร 4 ทัดดาว 4 ในขณะที่เยอรมันเนี่ยได้จากวิทเซล 19 คะแนนนะครับซึ่งการแพ้นัดนี้ของสาวไทยทำให้เสียคะแนนสะสมอันดับโลก 199.84 ลบลงไปนะครับเหลือนะฮะ 196.38 ตกลงไปอยู่อันดับ 14 ของโลกและอันดับ 13 ของตารางเนชั่นลีกนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคือต้องบอกว่าฟอร์มของสาวไทย 3 สนามแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ดีกว่านะครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าเรารับเสิร์ฟไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ ทีมเยอรมันเขาเสิร์ฟดีมากนะครับเขาเสี่ยงเสิร์ฟกับเรานะไม่ว่าจะออกหรือจะลงเขาเสี่ยงเรา เพราะว่าเขารู้ว่าทีมเรารุกผสมได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้เขาต้องเสี่ยงนะครับ แล้วประกอบกับว่าถ้าเกิดเขาเสิร์ฟดีเนี่ยเรารับยากยากจริงๆนะเราก็พยายามนะครับฝึกซ้อมมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่พอก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ ไปเพิ่มนะครับไปเพิ่มเรื่องการรับเสิร์ฟแล้วก็กลับไปไทยนะครับ ก็คงจะต้องฟื้นฟูนะฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬาอะไรต่างๆนะแล้วก็ทางการบาดเจ็บต้องให้ฝ่ายแพทย์ดูด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามเรานะครับ ต่อไปนะครับในรอบ final ที่ไทยนะครับ วันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 มิถุนายนนะครับ เจอกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ
รู้สึกว่าตัวเองเล่นได้แบบสนุกค่ะหนูลงไปหนูไม่ได้แบบว่ามีความเครียดหรือความกดดันหนูแบบว่า จะบอกตัวเองตลอดว่าแบบว่าให้สนุกในเกมแล้วก็แบบว่า enjoy กับสิ่งรอบข้างให้มากๆมันจะได้แบบว่า ไม่เอาแรงกดดันมาแบบว่าอันนี้ตัวเองค่ะมาแบบทับถมตัวเอง
ค่ะก็สำหรับเกมที่เพิ่งจบไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ 3-0 แต่หนูก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะเราไม่ได้เสียความมั่นใจแล้วก็ไม่ได้หมดกำลังใจ เพราะว่า ต้องบอกว่าในเกมอ่ะในสถานการณ์มันอาจจะมีแบบเพลี่ยงพล้ำไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ ผ่านยากในบางหน้าแต่เราก็พยายามทำแล้วก็อีกอย่างก็คือโค้ชกล้าเปลี่ยนตัวผู้เล่นแบบใหม่ๆลงมาสัมผัสเกมบ้างแล้วซึ่งน้องแต่ละคนก็ทำได้ดีค่ะชื่นชมตรงนี้ค่ะ
นี่คือทุกคนก็ได้แบบช่วยกันจริงๆ ช่วยกันเต็มที่มากมัน คือ เราอยากชนะแหละแต่พอเจอแบบเล่นจริงๆมันก็เล่นยากเนาะเขาก็ดีเราก็ดีนะแต่ว่าในสถานการณ์ที่มันแบบชุลมุนที่เราเปลี่ยนไม่ได้ตรงเนี้ย
อืมใช่ใช่เล่นยาก
มันก็จะยากนิดนึงแต่ว่าเรามีเวลากลับไปหนูอยากจะให้แบบพวกเราทุกคนอะไปช่วยกันแก้ไขจุดนี้ที่มันแบบเป็นสถานการณ์แค่ลูกเดียวที่มันจะได้อย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคน ตรงนั้นก็คือมั่นใจเนาะอยากให้มันผ่านไปด้วยกันค่ะ
ก็เสียดาย มากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่เล่นมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเราไม่สามารถเก็บชัยชนะกับเขาได้เลย และในเกมวันนี้เราก็คาดหวังว่าเราอยากจะเก็บชัยชนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่สามารถทำได้ก็ต้องกลับไป แก้ไขข้อบกพร่องของเราอีกเยอะค่ะ
ดูเหมือนรูปเกมกดดันไหมคะดูเหมือนนักกีฬาหนูไม่ฟรีแบบ
หนูมองว่ารูปเกมกดดันมันเป็นปกติแต่สภาพร่างกายเรามันแบบไม่มี power มากพอที่จะออกมาต่อสู้กับเขาในเกมวันนี้ค่ะ
สองนะคะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะจากที่ดูข้างนอกอาจจะมีบางลูกที่เราน่าจะได้แต่ว่าเรากลับทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าเสียดายนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนิดนึงค่ะ แมตช์ที่กรุงเทพค่ะ เราคอยอยู่
ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะ final ที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็เจอกันวันที่ 20 นี้ค่ะ เราก็จะรีบกลับไปทำร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะ ทำให้ดีที่สุดในแมตช์วันที่ 20 ค่ะ เพราะว่าเป็นแมตช์ที่ไทย แล้วเราก็อยากจะเล่นให้เต็มที่แบบ เราก็อยากจะชนะที่บ้านเราค่ะ เพื่อเข้าในรอบต่อไปค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรากลับไปซ้อมกันใหม่แล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ลุยใหม่ค่ะ
ก็เกมวันนี้หนูถือว่าเยอรมันเขาค่อนข้างทำการบ้านเราดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาวันนี้คือแบบเขาเสิร์ฟแรงมากเพื่อที่จะตัดบอลผสมของเรา แล้วก็เขาเล่นบอลเร็วเป็นหลักก็คือแบบเราไม่สามารถบล็อกบอลเร็วเขาได้เลย เพราะว่าแบบตัวเขาสูงมากจริงๆ
ค่ะ สนามสุดท้ายที่ไทยเรายังมีอยู่บอกแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็สนามสุดท้าย final นะคะ พวกหนูก็เชื่อว่าทุกคนจะมาเยอะแน่นอนค่ะ พวกเราก็อยากได้เสียงเชียร์จากแฟนๆทุกคนนะคะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ค่ะ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ